ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าให้ฟังครับพี่น้องนะครับ ข่าวครับเจ้ามือโกงครับพี่น้องครับเงินออมออนไลน์นะครับบ้านไมมิออมชัวนะครับ คนแห่ลงทุน100 ล้าน เยอะครับเยอะ ครับวันนี้ครับที่สำนักงานตำรวจภูธรภาค 3 นครราชสีมาพลตำรวจตรีถากูลนัททีรองผบช.ภาค 3 พร้อมพลตำรวจตรีพรชัย นวลชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 3อ้อไม่ใช่ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ นครราชสีมา พร้อม พันตำรวจเอกกฤตยาเลาประสบวัฒนาผู้กำกับสภ.เมือง นครราชสีมาพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนครับ ร่วมกันแถลงผลการจับกุมนางสาวอาทิตยาครับ อายุ 23 ปีครับอยู่จังหวัดนครราชสีมา ผู้ต้องหามีพฤติการหลอกลวงให้ร่วมลงทุนออมเงินโดยมีผลตอบแทนสูง และไม่ได้รับผลตอบแทนตามคำโฆษณาจากนั้นได้หลบหนีไม่สามารถติดต่อได้ มีผู้เสียหายจำนวน 16 ราย มีความเสียหายรวมประมาณ 3 ล้านบาท จากนั้นนะครับ ผู้ต้องหาได้ตั้งกลุ่มเงินออมใน Facebook ชื่อกลุ่มบ้านไมมิออมชัวจากนั้นได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวเปิดสาธารณะนะครับ ชื่ออติชานะครับ คำคุณ แสดงข้อความและรูปภาพชักชวนให้ประชาชนทั่วไปนำเงินมาลงทุน จำนวนหลายรายช่วงแรกผู้ต้องหาได้จ่ายผลตอบแทนสูงตามที่ชักชวนเมื่อผู้เสียหายเพิ่มเงินจำนวนลงทุนมากขึ้น ผู้ต้องหาได้ปิดการออม เงินไม่สามารถติดต่อได้ ผู้เสียหายจึงพากันเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา นอกจากนี้นางสาวทิตยาผู้ต้องหายังมีผู้ร่วมกระทำผิดเป็นเลขา ดำเนินการรับฝากเงินและโอนเงิน รวมทั้งได้ติดตามยึดทรัพย์ที่เชื่อว่าผู้ต้องหาได้มาจากการกระทำผิดมีจำนวนหลายรายการอยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งบัญชีธนาคารสำนักงานที่ดิน ร้านจำหน่ายทองโดยเร่งรัดดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเสียหาย อย่างไรก็ตามขอเตือนพี่น้องประชาชนหากมีการเชิญชวนในการออมเงินหรือร่วมลงทุนที่เสนอให้ผลตอบแทนสูงเกินความจริงมักจะเป็นการหลอกลวงลักษณะเป็นแชร์ลูกโซ่อย่าได้หลงเชื่อไปร่วมลงทุนโดยเด็ดขาดหากพบการเชิญชวนในลักษณะดังกล่าวให้แจ้งตำรวจ เพื่อทำการสืบสวนสอบสวนพิสูจน์ความจริงหากเป็นการกระทำผิดกฎหมายจะได้ดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อไป เบื้องต้นได้แจ้ง ข้อหาความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงประชาชน จากการสอบสวนพบว่าผู้กระทำความผิดรายนี้เคยตกเป็นเหยื่อ เจ้ามือแชร์ได้เปิดห้องแชร์ออมเงินออมทอง ใน Facebook ชื่อแม่อีบ้านแม่อิ๋วมีสมาชิกกว่า 800 คน ให้ผลตอบแทนดอกเบี้ยร้อยละ 60 ต่อเดือน ลงทุน 100,000 บาทได้กำไร 60,000 บาทภายในเดือนเดียว มีเหยื่อหลงเชื่อทุ่มเงินลงทุนเล่นแชร์ตั้งแต่รายละ 100,000 จนถึงหลักล้าน ซึ่งมีเหยื่อ ล่าสุด ลงทุนสูงสุด 4.4 ล้านบาท จากการเปิดเล่นแชร์นาน 5 เดือน มีจำนวนผู้ แห่ลงทุนมากกว่า 100 ล้านบาทโอ้นะครับพี่น้อง จากข่าวนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้ามีการนะครับชักชวนลงทุนนะครับ แล้ว มีการให้ผลกำไรที่ตอบแทนสูงจนเกินควรนะครับ คิดไว้ก่อนเลยครับว่าอาจจะเป็นการฉ้อโกงกันได้ นะครับ คิดดูครับลงทุน100ให้ผลตอบแทนร้อยละ60ธนาคารดอกเบี้ยยังให้ไม่ถึงเลยครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ